สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนิดและครูนานะคะ เด็กๆอยู่ทางบ้านสบายดีไหมคะ อากาศช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ร้อนไหมคะ ถ้าร้อน นึกถึงอะไรคะคุณนา
น้ำแข็งค่ะ
อ้าวนึกถึงน้ำแข็งนะคะ วันนี้ถ้าเด็กๆหรือคุณครูที่อยู่ทางบ้านพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านนึกถึงน้ำแข็ง คุณครูนิดมีกิจกรรมดีๆ ที่จะพาเด็กๆมาทดลอง เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะคุณนา
อ๋อ การทดลองยกน้ำแข็งด้วยเส้นด้ายค่ะ
การทดลองยกน้ำแข็งด้วยเส้นด้าย จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนั้น เชิญคุณนาแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ อันแรกนะคะ จานค่ะ น้ำนะคะ ช้อนค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เส้นด้าย เกลือค่ะ น้ำตาล แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำแข็งนะคะทำไงต่อคะคุณนิด
อ้าวเกลือมีรสอะไรคะคุณนา
เค็มค่ะ
แล้วน้ำตาลล่ะคะ
หวานค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆก็คงตอบได้เหมือนคุณไปนะคะเด็กๆเราก็จะเตรียมน้ำแข็งค่ะคุณนา
ค่ะน้ำแข็งนะคะนี่ให้
จานละหนึ่งก้อน
อันนี้ให้คุณนิดนะคะ
จานละหนึ่งก้อนนะคะ
อันนี้ของคุณนาค่ะ
แล้วก็ด้ายค่ะคุณนาต้องไปทำยังไงก่อนคะ
อ๋อด้ายต้องเอาไปชุบน้ำก่อนนะคะนี่ค่ะ ชุบน้ำชุบน้ำ
ให้เปียกก่อนนะคะ
ให้เปียกก่อนนะคะ อันนี้ของคุณนิดค่ะ
อันนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาวางเส้นด้ายไว้ตรงกลางก้อนน้ำแข็งนะคะ เด็กๆวางเส้นด้ายไว้ คุณครูนิดจะใช้เกลือโรยลงไปบนเส้นด้าย ส่วนคุณอาจะโรยอะไรนะคะ
น้ำตาลค่ะ
เด็กๆ
ชอบหวาน
สังเกตดูนะคะว่า ระหว่างเกลือกับน้ำตาล อะไรจะสามารถยกน้ำแข็งก้อนนี้ได้ เด็กๆรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทิ้งระยะเวลาห่างของมันประมาณ 5 นาทีค่ะ อีก 5 นาที เรามาเจอกันนะคะเด็กๆ ใครจะสามารถยกน้ำแข็งได้ มานับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ 1 2 3เอ๊ะของคุณนิดยกได้แต่ของคุณนายกไม่ได้เลยค่ะ เป็นเพราะอะไรคะเด็กๆ ทราบไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปการทดลองกันนะคะ การทดลองสรุปการทดลองได้ยกน้ำแข็งได้ก็คือเกลือที่เราใส่ลงไปทำให้น้ำแข็งมีอุณหภูมิที่ต่ำลง และทำให้น้ำแข็งมีประสิทธิภาพในการรักษาความเย็นในตัวได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเกลือเป็นตัวเพิ่มความเย็นให้กับน้ำแข็ง ดังนั้นเกลือจึงหลอมระหว่างด้ายกับน้ำแข็งให้ยึดติดกันได้ นั่นแหละค่ะ จึงเป็นที่มาของด้ายยกน้ำแข็งค่ะ และเรายังนำเกลือไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือการปั่นไอศครีมหลอดนะคะเด็กๆ เป็นไงคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกอย่าลืมติดตามคลิปดีๆ จากครูนาและก็คุณครูนิดอีกนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ